สวัสดีครับ พบกับ Game Society Channel นะครับ ในตอนที่ 3 นะครับ อย่างที่เคยบอกไปครับ เมื่อตอนที่ 2 ว่าตอนที่ 3 เนี่ยแอดมินนะครับ จะทำคลิป เกี่ยวกับการต่อจอย PS4 จอยที่ 2 ว่าต่อยังไงมีวิธีการขั้นตอนยังไงนะครับ ผมจะมาสาธิตให้ดูกันในวันนี้นะครับ ผมอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ว่ามันมีวิธีการทำยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับ เปิด PS4 ด้วยจอย1ครับ ใช้จอยไหนจอย1ก็ได้ครับ กด PS4 กดปุ่ม PS เข้าไป 1 ทีนะครับ เครื่องจะเปิด นะครับ ไฟจะกลายเป็นสีน้ำเงิน ไฟสีน้ำเงินคือแสดงว่ามันคือจอย1ครับ ต่อมาครับ อย่างที่แอดมินเคยเกริ่นไว้แล้วว่า 1 จอยก็คือ 1 ID นะครับ 2 จอยก็เท่ากับ 2 ID นะครับ อย่างตอนที่แล้วครับ มันจะมี ID เปล่าที่แอดมินตั้งไว้แล้วนะครับ เป็น user 1 ตามคลิปที่2ครับ แต่ บางคนครับ บางเครื่องมีแค่ user เดียวทำไงนะครับ ก็คือต้องสร้าง ID ขึ้นมาก่อนครับ วิธีการสร้าง ID ก็คือกดที่ new user ไปที่ create a user ครับ แล้วก็เลือก accept นะครับ ถ้าเกิดใครมี ID ที่สมัคร psn อยู่แล้ว มี ID psn 2 อันก็สามารถกด next ได้เลย นะครับ กด next แล้วใส่ ID ได้เลยครับ ถ้ามีนะครับ ถ้ามีบางคนมีแค่ ID เดียวก็ไม่ต้องมาขั้นตอนนี้ นะครับ ถ้าเกิดคนไหนมี ID แค่ ID เดียวนะครับ ก็ไม่ต้องครับ กดที่ skip ได้เลย จะได้ user 1 ขึ้นมาแล้วกดโอเค โอเคครับ อันนี้ก็คือเข้ามาที่ user 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ user 1 เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ 2 ครับ เอา จอย 2 มาครับ แล้วก็เอา USB มานะครับ อันนี้จะสอน ในการ ต่อจอยที่ 2 นะครับ ก็คือจอยใหม่ครับ ต้องใช้ USB Connect กับตัวจอยซะก่อนนะครับทำให้ดูก่อน เอาตรงขั้ว USB เสียบเข้าที่ ตัวจอยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าเครื่อง PS4 พอเสียบเสร็จปุ๊บครับ ให้เรากดปุ่ม PS ค้างไว้ จนกว่ามันจะเปลี่ยนเข้ามาหน้านี้ Switch User นะครับ พอ เสร็จปุ๊บ นะครับ สังเกตที่ User ครับ มันจะมีรูปจอยนะครับ ก็คือมีจอย 1 ตัวที่ Connect อยู่แล้วนะครับ 1 ตัว นะครับ คราวนี้เราจะทำจอย 2 ครับผมก็คือถ้าเกิดเราเอาจอย 2 ตัวเนี้ยสีแดงไฟสีแดงเนี่ยจอย 2 ตัวเนี้ยเข้าที่ user เดียวกับจอย 1 เมื่อกี้เนี่ยครับลองเข้าให้ดู เห็นไหมครับ ไฟมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเลย นะครับ และจอย 1 ของเราก็จะหายไปID มันชนกันครับ อย่างที่บอกก็คือ ID 1 ID เท่ากับ 1 จอยนะครับ จะเข้า ID เดียวกัน มันก็ตัดจอยแรกออกไปนะครับ โอเค เราทำใหม่ นะครับ เรากดค้าง PS ที่จอย 2 หน้าจอจะเปลี่ยนไปนะครับ ห้ามเข้า ID เดียวกับจอย 1 นะครับ ผมให้เปลี่ยนมาที่ ID 2 แล้วก็กด Enter นะครับ แค่นี้ครับ เราก็สามารถ ต่อจอยได้ 2 จอยแล้วเรียบร้อย ไฟเปลี่ยนเป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน อันนี้คือต่อเรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานได้แล้ว โอเคครับ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยการต่อจอย 2 จอยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปิดเครื่อง สมมุติเราปิดเครื่อง ปึ๊บ เราปิดเครื่อง อันนี้ผมปิดแบบ list mode จะปิดแบบอะไรก็ตามครับ ขอให้เราปิดเครื่องครับ ถ้าเราปิดเครื่องครับ จอยมันจะหลุดครับ จอยมันจะหลุด ไป1จอย วิธีการทำก็คือ ก็เลือกจอยสักจอยหนึ่งให้มันเป็นจอย1ครับ แล้วกดปุ่ม PS เปิดเครื่อง มันก็จะเซตเป็นจอย1อัตโนมัติเลย นะครับ เซตเป็นจอย1อัตโนมัติ แล้วเราก็ กดเข้าไป user ใด user 1ครับ พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บ เอาจอย2ขึ้นมาครับ แล้วเราก็กดปุ่ม PS ค้าง พอกดปุ่ม PS ค้างเสร็จปุ๊บ เราเลือกไป user 1 เป็น user 1 แล้วกด X แค่นี้ครับ ก็ สามารถใช้จอย2จอยได้แล้วเรียบร้อย ก็ทุกครั้งที่เปิดปิดเครื่องก็ทำอย่างนี้ครับ ทำอย่างที่บอก ทุกครั้งเลย นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ วิธีการต่อจอย2จอยของ PS4 ครับ เรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยวตอนหน้า จะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับ ตอนนี้แอดมินยังคิดไม่ออกว่าจะสาธิตเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีนะครับ อาจจะเป็น คิวของ PS Vita แล้วครับผม เพราะว่าทางร้านแอดมินขาย PS Vita เป็นส่วนมากครับ เดี๋ยวจะมาสอน วิธีการใช้งาน วิธีการโหลด วิธีการสมัคร ID วิธีการสมัครนี้ไม่ต้องแล้ว เพราะว่าใช้วิธีการเดียวกับคลิปตอนที่1นะครับ เดี๋ยวสอนวิธีการดาวน์โหลดเกมนะครับ เดี๋ยวจะสอนเกี่ยวกับทุกอย่างเกี่ยวกับ PS Vita เลยดีกว่านะครับ ในตอนหน้า นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันครับผม ถ้าเกิดแอดมินว่างแอดมินจะรีบทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ชมครับผม ถ้าเกิดมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถ สอบถามเข้ามาได้ที่เพจของแอดมินเลยนะครับ ID ข้อความมานะครับ หรือว่าจะติชมหรืออะไรเงี้ยครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างคลิปนี้เลย นะครับ ว่า มีข้อติชมตรงไหนหรือเปล่า แอดมินผิดพลาดตรงไหน ผิดพลาดประการไหนหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยครับ ทักท้วงเข้ามาได้ นะครับ โอเคครับ สำหรับในตอนที่ 3 ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันตอนที่ 4 ครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ